ผีกองกอย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่น้องอยู่สองคน มีอาชีพทำนา เมื่อหน้าแล้งมาเยือนก็ทำนาไม่ได้ ผู้เป็นพี่ชายจึงได้ไปหาปลาในห้วย ซึ่งอยู่ไกลออกไป ทุกๆเช้าเขาจะไปกู้ลอบที่ดักปลาไว้ วันหนึ่ง เขาไปกู้ลอบตามปกติ แต่ปรากฏว่าไม่มีปลาเลยสักตัว ซึ่งปกติแล้วก็จะมีปลาติดอยู่ตัวหรือสองตัว แต่เขาคิดว่าจะต้องมีคนมาขโมยปลาเขาไปแน่ๆ คิดดังนั้นเขาจึงเดินสำรวจบริเวณรอบๆ แล้วเขาก็พบรอยเท้าเล็กๆ ซึ่งไม่น่าจะยาวเกินสามนิ้ว
ในโลกนี้คือสิมีคนตีนน้อยแนวนี้
เขาคิดในใจ
ถ้าเป็นเด็กน้อยขนาดนี้ก็ยังย่างบ่ทันเป็นดอก
คิดแล้วเขาก็เอาลอบลงน้ำตามเดิม วันรุ่งขึ้นก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก มันทำให้เขาโมโหและคิดว่าตัวเองต้องจับให้ได้ว่าใครเป็นคนขโมย คิดดังนั้นเขาจึงไปแอบคอยดักดูอยู่พุ่มไม้ใกล้ๆกับลอบดักปลา เขาอดตาหลับขับตานอน หลับๆตื่นๆ จนเวลาล่วงมาใกล้รุ่งสาง เขาก็ได้ยินเสียง คล้ายกับคนเดินมาเบาๆ แล้วเขาก็ได้หันไปเห็น ผีกองกอยยืนอยู่ริมตลิ่ง มันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผมยาวเหมือนแม่มด ไม่สวมเสื้อผ้า ยืนเปลือยกายอยู่ตรงหน้า และท่าทางกำลังจะขโมยปลาของเขา ด้วยความโกรธทำให้เขาลืมตัว บันดาลโทสะออกไป
กูสิสับมึงแหลกปานลาบล่ะอีขี้ลัก
เขาตะโกนออกไป พร้อมกับกระโจนออกจากที่ซ่อน ถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแรงมาก แต่ก็ไม่สามารถจับตัวผีกองกอยได้ ในที่สุด เขาเองก็กลับเป็นฝ่ายที่ถูกผีกองกอยจับตัว ไปขังไว้ที่ถ้ำของมัน พร้อมกับบังคับให้เขาเป็นผัว และทุกครั้งที่ผีกองกอยออกไปหากิน มันก็จะเอาหินก้อนใหญ่มาปิดปากถ้ำไว้ หนึ่งปีผ่านไป เขาก็มีลูกชายกับผีกองกอยหนึ่งคน เขามีหน้าที่เลี้ยงลูกยามที่ผีกองกอยไม่อยู่ และเขาก็ต้องอยู่แบบนี้นานถึงสามปี อยู่มาวันหนึ่ง ลูกชายของเขาได้พยายามดันก้อนหินจากหน้าถ้ำ ด้วยพละกำลังที่ได้มาจากผู้เป็นแม่ ทำให้เด็กชายน้อยสามารถเปิดปากถ้ำให้ผู้เป็นพ่อได้หลบหนีออกไป พอปากถ้ำเปิด เขาก็รีบวิ่งกลับบ้านอย่างสุดชีวิต ถึงเขาจะวิ่งได้รวดเร็วแค่ไหน ก็ยังช้ากว่าผีกองกอย ทันทีที่ผีกองกอยรู้ว่าเขาหนีไป มันก็รีบวิ่งตามมาติดๆ เขาวิ่งจะถึงหมู่บ้านอยู่แล้ว ช้าไปเสียแล้ว ผีกองกอยวิ่งตามเขาทัน เมื่อรู้ตัวว่าเขาไม่พ้นเงื้อมมือของมัน เขาจึงล้มตัวลงนอน แกล้งตายอยู่ตรงนั้น เมื่อผีกองกอยมาถึงตัวเขา มันก็ได้เดินวนรอบตัวเขา พร้อมกับเอามือจี้เอวเขาดู เขาเป็นคนที่มีความอดทน ไม่บ้าจี้ จึงนอนแน่นิ่งอยู่อย่างนั้น พร้อมกันนั้น เขาก็ค่อยๆผายลมออกมาอย่างแผ่วเบา กลิ่นเหม็นจากตดของเขาตลบอบอวนไปทั่ว ผีกองกอยเห็นดังนั้น ก็ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจด้วยความอาลัยรัก เมื่อมั่นใจแน่แท้ว่าเขาตายแล้วจริงๆ มันจึงเอาค้องวิเศษให้เขาหนึ่งอัน พร้อมกับบอกว่า หาเจ้าต้องการหยัง ก็ให้ตีฆ้องเทื่อนึง พอผีกองกอยลับตาไปแล้ว ชายหนุ่มก็กลับเข้าบ้าน กลับมาแล้วความเป็นอยู่ของเขาก็ดีขึ้น เพราะว่าอยากได้อะไรก็แค่ตีฆ้องวิเศษ เมื่อน้องชายเห็นดังนั้นจึงอยากได้บ้าง จึงได้ถามว่าเขาไปได้มันมายังไง และหายไปไหนมาตั้งสามปี เขาจึงเล่าให้น้องชายฟังอย่างละเอียด เมื่อน้องชายของเขาฟังจบก็พูดว่า ข้อยก็อยากรวยคือกัน เมื่อน้องชายของเขาคิดดังนี้แล้ว จึงได้ออกไปหาผีกองกอยให้ผีกองกอยจับตัวไป แล้วก็หนีกลับมา แต่เขาโชคไม่ดีเหมือนพี่ชาย เพราะเขาไม่สามารถอดกลั้นเสียงหัวเราะไว้ได้ ตอนที่เขาโดนผีกองกอยจี้ที่เอวนั้น เขาก็หัวเราะชักดิ้นชักงอ ผีกองกอยจึงรู้ว่าเขาไม่ได้ตาย มันจึงเอามือล้วงกินตับไตไส้พุงของเขาจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักจะลาภหาย ผีกองกอยเป็นความเชื่อเรื่องผีของคนอีสาน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ